สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของนักตกปลาพาแซบ ได้กินแล้วพี่น้อง ได้กินแล้ว แนวอยากผม นั่นก็คือหอยปังครับผม นี่พี่น้อง ของเพิ่งสั่ง เพิ่งมาฮอดครับผม นะพี่น้อง จิ้มด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดเบิ่งสิออกเบิดบ่ ออกเบิดคือกับเจ้าเฮ็ดบ่ คือบ่ออกให้คือเพิ่นเฮ็ดละบาดนี้ ว่าสิม้วนออกเบิดมา โอ้เนาะ เสียดายเด้บัด มา มาครับผม น้ำจิ้มซีฟู้ด คือบ่ลื่นลั่นออกคือเพิ่นพี่น้อง บ่ได้กินไส้มันนำ <laughs> ออกมาเบิดพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ เสียดายเด้บัดนี้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดไส้ก็บ่ออกมานำ น้ำจิ้มก็แซ่บๆ สิออกให้ผมจักโตบ่นี่ โอ้ คือบ่ได้กินไส้หอยปังนำเขานะครับ แซ่บๆ พี่น้อง หวานหวานดี ได้กินไส้ก็กินแต่หัวนะครับ ตัวนี้มีแววสิออกพี่น้อง นี่ อยากใส่มือนะครับผม นั่น ออกแล้ว น้องเบิ่ง วันนี้ขอใส่มือเลยนี่ น้ำจิ้มกะเด็ด เจ้าเฮ็ดจั่งใดมันคือหลุดข่อยลอยออกดีแท้ หมุนผิดท่าพี่น้อง ขอซดสักหัวนี่ ได้กินไส้เดียวพี่น้อง ใส่ต้องไปซ้อมหมุนไส้มันก่อนสิกิน หมุนบ่ออก ไส้แบบนี้ น้ำจิ้มกะเด็ดคัก ถืกใจแฮง อุ้ย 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 ขาดเนาะ กินเบิดไส้เบิดพุง นี่แหละครับผม ที่มาของกินเบิดไส้เบิดพุง เป็นหอยปังเนี่ย อยู่ที่การหมุนหรือการต้มเนาะ ไส้มันจั่งหลุดออกมาให้เนาะ ต้องศึกษากันหน่อย สดเลยว่า คลิปนี้ก็ขอตัวลาพี่และน้องเพียงแค่นี้นะครับ กราบขอบพระคุณทุกๆ กำลังใจครับผม สุดยอด